บางบุญเหรอ ยังกลับมา สาวอึ่ง สาวอึ่ง สาวอึ่งกับองครักษ์ของเขา อากาศหนาว เดินเดินคนละรอบนะครับ บัวรอบหนึ่ง อึ่งรอบหนึ่ง ภาพชัดเสียงชัดดีไหมฮะ ใน YouTube หมาเพียบ โอ้โห โอ้โห ให้ดูหมานะ ให้แบบกลมมากๆ อึ่งน้อย อึ่งน้อย หญิงลูกหญิง เอ้า หญิงคือยางไว้เหรอลูก บรรยากาศยามเช้านะ คุณยายโทรมาบอก รถแบตหมดอีกแล้ว ผมก็ต้องรีบถ่ายวิดีโอ ไปหาคุณยายซะหน่อย คลิปสามบวกหนึ่งของสิงห์เป็นสี่คลิป ตื่นเช้ามาไม่เหงานะ ได้คุยกันกับแม่ๆ กับ เอฟ ซี นะครับ เออ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไปเก็บกินอะไร ไปหาอุ้มบุญไหม แต่พาเดินไปหาอุ้มบุญ สักนิดนึง อย่าไปตีดากเธอ เอ้ย ระวังโดนเธอตีดากคืนด้วย ได้ยินเสียงลมไหม น่าจะชัดเจนเสียงลม เดินเล่นครับเดินเล่น ช่วงเช้าเดินเล่นครับ อืมนี่ฮะ เป็นซัมซุงดีหน่อยกับกล้องได้ พาโนเดินเล่น อันนี้ปิดปะ ไปหาอุ้มบุญสักนิดนึง ไม่เจออุ้มบุญนานแล้ว
หาพี่สาว
พี่สาว มาดูว่าตัวนี้ ระหว่าง อุ้มบุญกับนาโน ใครอ้วนกว่ากันนะครับ แต่ว่าบ่บ่ต้องเข้าไปไกลนะ ไปยืนข้างๆขังซื่อ นี่จะบอกเสาเดียวเลย เออ เบรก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 ก่อนให้จบกันเด้อ เฮ้ย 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 ใครกลมกว่ากัน ใครกลมกว่ากันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครียดเครียดเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย นี่อันนี้นาโน อะไรครับ อะไรครับ ปิดเปลี่ยนกันพี่ทานจบกัน เฮ้ย ว่า
เจ้าไปพุทธมือใดก็บุญนั่นกันพวกเจ้านั่นแหม
สิบเก้าครับ
อันที่สิบเก้าอันนี้คุณแม่พิสมัย ร่วมทำบุญกฐินด้วยบ้านพี่บัวอ่าถูกสองร้อยคะแนน
อ๋อสาธุ ร้อยคะแนน
อ่ะ นี่หมดจ้ะ
ถ้ากางเกงครับ เออ
แน่
ห่วยห่วยห่วย
แน่แน่แน่เออเออเออ
จะไปเอาหมามาใส่อยู่นี่
มาอยู่บ้านมา อยู่ตัวเดียวเราเอามา
ท้องท้องท้อง
มันมันหายวะ
บ่ให้
โอ้มันมันเลียแผลแผลมันอันนั้น
ฮะ อ๋อโอ้นักเลงเหรอ ยาละท่องยาเด้อ
ไปไหม
อืมเบอร์
ยินดี
เออ เมื่อวานไม่ได้ออกงานครับ อุ้มบุญ ไม่มีคนขี่ คือผูกข้อไปเลย
โอ้ยแต่จะพากันบินลี
พากันบิน
กูบอกสายไฟตรงกัน ต้นไม้ไหนบุ
อุ้มบุญนี่ชอบจะมีตังตัวเดียวนะ
อืมตัวเดียว
ที่เหลือไล่ทิ้งหมดเลย โนนิ่ง เขาก็มีส่วนคล้ายคลึงกันนะครับ ด้วยรูปร่างแล้วก็หน้าตาอ้วนตะปุกอยู่ ไป
ไปวัดแจ้งกันบ่
หึ
ไปกิน
สิบเก้า
ไปวัดวัดป่าเป็นบ่ไปวัดป่า
วัดป่าครับวัดป่า
ไปวัดป่าตี
กับงานประจำปีเขาหนนี้เห็นไหม
ที่ไปว่าคนไปบ้าน
เจ้ากับสิบเก้ากันมั้ย
ครับ
สิบเก้ากันเพราะว่ามือสุดท้ายสิบเก้ากับถึงมือสุดท้าย
แมน เออ
นี่คือไปบ้าน
เดินกลับบ้านก่อนไปเลยลุง
ครับ
เข้าย่างเล่นอากาศหนาว
ไปไปแก้มนี่
อืม
ไป
โอ้ดึงดึงขาพระใหญ่อุ้นล้มมาทีนึงเลยเด้อเออเออไอ้เหี้ยหางหางหางปัดอีกนะไล่หลีมาต่อเฮ้ยหมากับพ่อหมาเลยเฮ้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 ยเขาวิ่งแล้ววิ่งแล้วเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหญิงใจเย็นผมเดินตามไม่ทันเฮ้ยเดินเร็วนะออกกำลังกายปรณิตจิตโอ้โหโอ้โหมาครับมาแล้วลูกเตะมาแล้วเฮ้ยเตะไหมเตะไหมโอ้โหดูดูดูไอ้ผู้ใดวะมาทำหกไว้เลย
อ่า
อืมอืมของคืนละของคืนแล้วของคืนแล้วไปได้วะไปไปไปวะได้ไปได้วะลองเวิร์งเอาเดี๋ยวได้บุบบีครับมีแต่แก๊งแก๊งอุ้มบุญทำบุบไว้อืมโอ้โหเตะเอ้ยโอ้โหขาเข้าไหมขาสั้นๆนี่เตะดีดี เฮ้ยทำตัวเล็กไว้ลูก ตัวเล็กไว้ ช่วยไป เออ พี่บัวกินน้ำกินท่ากินหญ้าไปแล้วนะ พี่บัวเรา ผู้สาวขาหลัง ผู้เบาขาไว <laughs> พ่อจะล้อหนู อืม อืม ขาสั้นๆ จำเอาจำเอาจุบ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 โอ้ยเหนื่อย โอ้เดินเดินแค่นี้เหนื่อย แกล้งกันดีดีหมาเนี่ย อืม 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 อืมกลัวหมา น้ำไม่อาบแล้ว อืม เดี๋ยวช่วงเย็นๆจะพา บัว โนเดินไปงานอยู่ วันนี้กับพรุ่งนี้จะซ้อมเรื่อยๆนะ